ท้องถนนยามเช้าหกโมงเช้าที่สวยนะคะ มีแสงไฟ มีไฟจากรถ เช้านี้คุณครูจะมาซื้อกับข้าวค่ะ สวยค่ะ สวยสวย รถบรรทุก truck blue truck blue and green truck นะคะได้เห็นแสงไฟยามเช้า รู้สึกตื่นตาตื่นใจ ปกติไม่ได้ออกมาแต่เช้านะคะนี้ Yellow truck โอ้รถขนรถค่ะ รถขนรถค่ะ รถบรรทุกขนรถยนต์ค่ะ โอ้นกออกหากินยามเช้าเป็นฝูงเลย เกี่ยวแล้ว ไปได้แล้ว Let's go Let's go to the market Let's go to the market ไปแล้ว แสงสี ไฟยามเช้า รถบรรทุกคันยาว Go go go.